สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาเก็บหอมแบ่ง เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ ในการทำพันธุ์ก็จะมีระยะสั้นกับระยะยาวนะ ต้นที่เอามาให้ดูนี้ก็แก่พอที่จะทำพันธุ์ได้แล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้นานก็จะไม่ดี เพราะว่าหัวของเขานี่จะฝ่อนะคะ การเก็บนะคะ เราก็จะมีวิธีการสังเกตนะ ก็คือดูที่ลำต้นของเขา ถ้าลำต้นยังแข็งอยู่ ก็แสดงว่าถอนมาอาทิตย์สองอาทิตย์เราปลูกได้เลย หรือเก็บไว้เดือนสองเดือนเราก็สามารถที่จะปลูกได้นะคะ ส่วนที่จะเก็บเอาไว้ สี่ห้า เดือนเนี่ย ก็ต้องดูเนี่ยดูลักษณะลำต้นเขาจะอ่อนนะคะ เนี่ยจะอ่อนนิ่มนะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็สามารถที่จะถอนเอามาผึ่งไว้นะคะ บางคนก็ถอนแล้วก็เก็บเอาไว้ที่แปลงนั่นแหละนะ แต่ถ้าเราจะเก็บให้ดี เราเอาไปผึ่งไว้ในที่ร่มนะคะ เอาไว้ให้ใบเขาแห้ง รากเขาแห้ง แล้วเราค่อยออกนะคะ แล้วนำไปปลูก เนี่ยอย่างต้นนี้ลำต้นแข็งนะคะเนี่ย เราก็จะยังไม่ถอนนะคะ เนี่ยยังไม่ถอนเราก็อย่างนี้ก่อนเพื่อที่จะให้หัวของเขาแก่ๆนะ ถ้าถามว่าเอามาทำพันธุ์ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยแต่ว่าเดือนสองเดือนนี่ได้ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ได้ แต่ถ้าสี่ห้าเดือนขึ้นไปหัวเขาก็จะฝ่อง่ายนะ เพราะว่าเขาไม่แก่จัดเต็มที่นั่นเองนะ ถ้าเราจะเอาไว้นานๆ เราก็ต้องให้ลำต้นของเขาเหี่ยวก่อนนะคะ เนี่ยลำต้นของเขาเนี่ย ถ้าวิธีการหนึ่งนะคะ เราต้องเริ่มห่างน้ำ คือเราจะไม่ค่อยรดน้ำถี่แล้ว เริ่มจากสามวันหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือว่าสองอาทิตย์ค่อยรดที มันก็จะค่อยมีหัวขึ้นนะคะ เนี่ยเมื่อเราถอนมาลักษณะนี้แล้ว เราก็จะมามัดเป็นกระจุกนะคะ มัดเผื่อที่จะเอาไปแขวนง่ายๆนะคะ เราก็ไปเรียงมันใหม่ แขวนไว้ให้มันแห้งนะ เราก็เก็บเอาปลูกไว้เลย หรือถ้าเราจะปลูกต่อไป เราก็เอามาผึ่งเอาไว้นะคะ สักอาทิตย์หนึ่งนะ แล้วค่อยมาตัดนะคะ ตัดต้นของเขาออก แล้วก็มาตัดรากที่มันแห้งออกนำไปปลูก เราก็จะได้พันธุ์หอมแบ่งที่สมบูรณ์ แล้วก็เติบโตเร็วนะคะ สมัยก่อนก็จะเก็บพันธุ์แบบนี้นะคะ พันธุ์หอมไม่ว่าจะเป็นหอมแดงหอมแบ่งนะคะ เขาก็จะเก็บไว้แบบนี้ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีเมล็ดนะคะ มีเมล็ดมาให้ปลูก แต่ถ้าเราปลูกกินธรรมดาเนี่ยแค่กล่องโฟมสองกล่อง เราก็ปลูกได้เยอะแยะแล้ว เวลาเราถอนกินเราจะเอาพันธุ์ใหม่เราก็เหลือไว้กอสองกอนะคะ พอแก่เราก็ค่อยถอนออกมากินได้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ย่าจะมีการปลูกหรือว่าการเก็บพันธุ์ต่างๆมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ